แม่ก็มาเบิ่งนี่แหล้วเบิ่งหมาจอกหมาหยังเขาว่าหมาจอกอยู่แถวนี้
ดูดู ไป สวัสดีครับผมผมในช่องการเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บจอกนะครับผมจอกหูหนูนะครับ เอาไปให้หอยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานบ้านตาดนะครับ ก็จะงมหอยได้นะครับในตัวหนึ่ง โอ้โหนี่ครับหอย หอยเชอรี่นะ นี่กับส้มตำ เราก็จะงมหอยไปด้วยนะครับ
เอาแม่ไปไส
หาหยังหาหอย
อ้าวจ่อครับ
เอาไปเลี้ยง
ไหน โอ้
แม่ไปไส
แม่ก็มาเบิ่งนี่แหล้วเบิ่งหมาจอกหมาหยังเขาว่าหมาจอกอยู่แถวนี้
มีอยู่บ่หมาหมาจอกหมาจิ้งจอกนะ
หมาจิ้งจอกเออ
มีอยู่นะแม่
มีตัวหนึ่งเขาว่า
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
หมาตัวใหญ่นะ
เออ มันมากินบักแตงเจ้าของแตงโม
ผู้ใดว่า
ก็เลยมาเบิ่งว่ามันอยู่บ่แถวนี้
หมาจิ้งจอก
อืม มันกัดกินแตงโมจนว่าจะว่าจักหน่วยขาดหมด
อยากเห็นหมาจิ้งจอกอะ
เอออยากเห็นนี่แหละเอาเบิ่งหามันเห็น
อืม
มันสิออกยามยามแลง
มาบอกว่าเดี๋ยวนะ
เออยามคืนออกมากัดแตงโมเขาว่า
โอ้ตัวใหญ่ส่ำใดแม่
ใหญ่เติบอยู่เขาว่า
ส่ำหมาบะหมาเราบ่
ส่ำบ้านเรานี่แหละหมาบ้านเรา แต่มันมันก็คือหมาจิ้งจอกเนาะเบิ่งง่ายเขาว่า
อืม
อันนี้งมหอยตินี่
แม่นงมหอยแม่
หอยนะบัดนี้ครับ
ได้หลายบ่
ได้ไหลเลยครับ
ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง
ทั้งหมดหอยทั้งอัน
สิเอาจอกไปหยัง
เอาไปไปใส่ให้หอยกินแม่
เอาไปเลี้ยงหอยครับ
ติ
นี่นะครับ
ติ
เดี๋ยวหอยยังหลายเลย
บอกหอยก็เอานำ
นี่ครับ
งมไปสิเห็นเลยบ่
เห็นเลยครับยังหลายเลยหอย
อยู่นี่นะ
นี่ครับ ผมก็บอกครับนี่ ผมงงไหม
โอ้
มันเกิดหลายอยู่ดิ
เอาไปต้มไหม
แม่นเอาไปต้ม
ถุงยาง ในรถมีบ่
แม่ลองลองเปิดเบิ่งในในรถอาจจะมีอยู่ เพราะว่ารถ
แม่ไอ้แยกเอาไปก็ได้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมงมให้
อันนี้เข็มขัดผู้ใดนี่
ฮะของหมาตัวแม่ มีถุงบ่แม่
บ่มีถุง ไปหาก่อน
มีอยู่หลัง หาเลยรถมันรก
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะเทหอยออกมานะครับ น้ำมันเยอะนะ นี่ครับหอย
อันนี้แม่ ใส่ได้ใส่ได้ อืม
เอาไปเลยครับ ผมเยอะแล้ว
แม่
หอยนี่หลายเติบเลยครับ
ได้หลายเติบบ่หลายอยู่บ่ส่ำนี้
ได้หลายอยู่เอาอีกงมอีกอยู่ข้างนอก
โอ้มันบ่พอดอกมั้งลูก
ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยว
เดี๋ยว
ในการงม
เอาไปปลูกเอาไปเลี้ยงอีกเด้
ผมเลี้ยงหลายแล้ว
ฮะ
ผมเลี้ยงหลายแล้วไอ้
อยากได้จอกรถแล้วแม่นบ่
เหี้ย เนี่ยครับ
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยว ผมก่อน
ไปงมมาอีก คือบ่ถอดเกิบ
เติมเป็นครับ
เอาพ่อขี่รถไปไส
เอาขี่เบิ่งน้ำ
บ่แม่นหรอกขี่เบิ่งหมา
เอาถุงยางน่ะใส่หยังเท้า เท้า ถุงยางน่ะใส่หยัง จะเอาใส่หอย
มาเอาไอ้คอมไปเฮ็ดปฏิทิน
ได้บ่ล่ะ
บักสิงบ่อยู่สิงไปบุรีรัมย์
นี่ครับ
อ้าวบ่มานะ ตอนไปแล้วอยู่เรือนอยู่
เอาส่ำนี้ก็ได้ละพอแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วตำบักหุ่งคาบหนึ่งพอ พอขอบคุณหลายๆ
เห็นแล้ว
ไปยามมองก่อน
พยายามมอง
เออสิพยายามมองอย่ามันค่ำ เอาไปเอาไปหนีเบิดเลยบ่นี่
อันนั้นแม่การระเบิดเด้อบ่
อะไร
นี่
ผักตบนะ
หัว
เอาแต่จอกแม่เอาแต่จอก
เอาแต่จอก เออ
อืม
จอกนั่งครับนั่งครับ
โอ้แตงโมเขามาเฝ้านำบ่แม่
เฝ้าอย่ามันหายอย่ามันหมามากิน
โอ้หมาจิ้งจอกมากินบักแตงโม
มาเด้อ
ดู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 
ย่าเขา
ไหน
ใช่
ดูใครจะชนะ
อ่ามาดูนะครับผมสนามแข่งรถ
เด็กแว้นนะครับ มันแมนมันแมนแมน
<laughs>
ไปละ
ครับ นี่นะครับผม ภาพอากาศช่วงเย็นๆนะครับแม่ นี่นะครับผม
เด็กแว้นแมนแมนแมน
อืมอันนี้เป็นป่าแตงโมนะครับผม เห็นแม่บอกว่าจะมีหมาจิ้งจอกนะผมมากินแตงโมตอนกลางคืนนะผม มีหมาจิ้งจอก นะครับ นะครับตอนนี้ป่าข้างนี้จะเป็นป่าแตงโมนะครับผมน้ำ ยังไม่ท่วมถึงฝั่งนู้นนะครับผมตอนนี้น้ำท่วมถึงฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ท่วมมาแล้วครับผม
วันหลังเอาสลิงมาดีกว่าเอาสลิงสลิงมันดีกว่า เลยออกดีกว่า อาหารหอยนะครับ หอยก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ งานเยอะ แตงโมหน่อยกว่าไร
ออกแล้วเฮ้ยแล้วว่าหมาจิ้งจอกมันมากินตัว
แตงโมตัว โอ้โหรถแรงมาก ควันดำ โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะหาเชือกมามัดพ่วงกับรถไว้นะครับ แล้วก็ลากไป
กัน เออ
โอ้โหระบบมากเรา
เก็บไปเด้อนะว่าเฮ็ดกองกฐิน
นะ ก็มีกูพบอ่ะ เปียกหมด